ไปพี่น้อง ไปดูน้ำท่วม น้ำท่วม น้ำท่วมพี่น้อง ท่วมผักแล้ว น้ำท่วมผักแล้ว ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ท่วมผักแล้วเด้อพี่น้อง ฝนลงเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ฝนลงวันค่ำ ไปเบิ่งน้ำมันสิลดบ่นี่ จะลดไหมเนี่ย จะลดไหมเนี่ย ดู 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 ทางเดินก็ไม่ไหว ใส่รองเท้าบูทด้วยพี่น้อง ใส่บูท ใส่บูท บ่ได้ น้ำมันท่วม ไป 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 ไปดู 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 แห้งหรือยัง เข้าทางไหน เข้าทางไหน ไปเข้าทางไหนจ๊ะ น้ำท่วม โอ้ ลดแล้ว ลดแล้ว ลดแล้วพี่น้อง ลดแล้ว ลดแล้ว น้ำลดแล้ว พี่น้องเอ้ย ป่าผักบุ้งลอยคอพี่น้อง ผักบุ้งลอยคอ เห็นไหม ลดแล้ว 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 เห็นบ่ โอ้ย ไหลแฮงอยู่ เบิ่งเพิ่นไหลดู เบิ่งเพิ่นไหลดูพี่น้อง เบิ่งเพิ่นไหลดู เบิ่งเพิ่นไหลดู ดูดน้ำออกจากสวน ฝั่งทางพุ้นดูดน้ำออกจากสวนลำไยพี่น้อง น้ำท่วมป่าลำไย เพิ่นดูดน้ำออกพี่น้อง น้ำท่วมสวนลำไย เฮาก็น้ำท่วมสวนพริก เห็นบ่ พริกเฮาก็ลอยคอพี่น้อง พริกก็ลอยคอ นี่ หญ้ามายาลาบเนี่ยมาหลายเลยเนี่ย มายาลาบเนี่ยพี่น้อง ถอนมันออก ตอนนี้มันถอนง่าย หญ้ามายาลาบเนี่ย ถอนง่าย พี่น้อง เอาไว้เผา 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 เบิ่งผักบุ้งพี่น้อง วันอาทิตย์ก็เก็บขายแล้วพี่น้องเอ้ย วันอาทิตย์ก็เก็บขายแล้วพี่น้อง ไป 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 ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง วันอาทิตย์นี้เราก็เก็บขายแล้ว เห็นบ่เนี่ยพี่น้อง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ วันอาทิตย์นี่ เก็บขายแล้วเด้อ เด้อ อันนี้ผักใส่ลาบเด้อพี่น้อง ผักใส่ลาบก็เหมาะ เพิ่นได้น้ำพี่น้อง เพิ่นได้น้ำเพิ่นก็เหมาะ มันตรงนี้เลย เหลือหน่อยหนึ่งที่น้ำบ่ท่วม อันนี้เฮาเอามาเฮ็ดหยังพี่น้อง นี่ เอามาเศษอาหารนำมาลงให้มันได้ปุ๋ยพี่น้อง เศษอาหารนำมาเท มันบ่แม่นเศษอาหารหยังเด้อพี่น้อง เห็นบ่ มันเป็นอัน พวกที่ว่าแบบเปลือกไม้ เป็นเปลือกอันนี้นะพี่น้อง เปลือกไข่ เปลือกไข่ มันเป็นเปลือกไข่พี่น้อง เปลือกไข่กับอัน เปลือกบักแตง เปลือกฟักทอง เศษอาหาร เอามาลง เอามาใส่ให้มันอันนั้น เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย เห็นบ่ เป็นปุ๋ย เดี๋ยวเราก็มาไถเด้อพี่น้อง ไถกลบ ไถกลบ อันนี้ก็น้ำพะโล้พี่น้อง น้ำพะโล้ น้ำพะโล้มันมีน้ำตาลพี่น้อง มีน้ำตาล มีซอส มีหยัง ซีอิ๊ว พวกนี้มันเป็นเร่งให้ฮากมันออก ฮากเขาออกเร็ว เร่งรากพี่น้อง ผงชูรส พวกนี้มันมีผงชูรส มีรสดี น้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ ซีอิ๊ว มีซอสนี่ เร่งต้นไม้ออกฮากเร็วพี่น้อง อันนี้เราก็เอาไปเก็บไปเผา เก็บพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวเราก็มาไถกลบเลยนี่ อันนี้นะ เราก็มาไถกลบเลย นี่เด้อพี่น้อง เอาใบไม้มาใส่เห็นบ่ อันนี้สิได้ย้ายหม่องแล้ว อันนี้ต้นแมงลักเด้อพี่น้อง จะได้ย้ายหม่องแล้วนี่ ต้นแมงลัก ย้ายที่แล้วพี่น้อง บ่ย้ายบ่ได้ มันลอยคอเบิดแล้วนี่ สองรอบแล้วที่ลอยคออยู่นี่ เดี๋ยวให้มันแดดมันแห้งก่อน จั่งสิย้าย ย้ายไปไว้พู้นที่สูงๆ ย้ายต้นแมงลักเด้อ ไปไว้ที่สูงๆ ไปไว้ที่สูงๆ ดู กำลังสิดี น้ำก็มาท่วมพี่น้อง โหระพานี่ โหระพานะคะ กำลังจะดี น้ำก็มาซะพี่น้องเอ้ย น้ำก็มา ที่จริงเขาบ่ตายนะเนี่ย เขาก็สิอยู่ได้อยู่ น้ำก็มาพอดี เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง เห็นไหม เห็นไหม เอาดินใส่ให้เขาออกยอด ออกยอด ออกยอด ยอดงามๆ เนาะ ยอดกำลังออก นี่ เฮาเอามาเสียบเลยพี่น้อง ผักกระเฉดนี่เฮาเอามาเสียบเลยนี่ พอดี มันบ่ตาย มันลอยน้ำ เดี๋ยวเฮาค่อยเอาเสียบใหม่ เสียบใหม่ เสียบใหม่ เสียบใหม่พี่น้อง มันบ่ตาย บ่ตายง่ายหรอก ผักกระเฉดนี่ ผักกระเฉดน้ำนี่เขาบ่ตายง่ายหรอกพี่น้อง เขาไม่ตายง่ายหรอก นี่ เอาเสียบให้ยอดมันออก มันป่งฮาก น้ำมันท่วมเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่ น้ำท่วม โอ้ย ที่จริงอะ น้ำแห้งเฮาก็เก็บขายได้แล้วนี่ เก็บขายได้แล้วพี่น้อง น้ำแห้งเนี่ย เห็นบ่นี่พี่น้อง กำลังออกยอดใหม่ กำลังออกยอดใหม่พี่น้อง กำลังออกยอดใหม่ น้ำ เดือนหน้าก็บ่มีน้ำแล้วพี่น้อง เอาหอมแบ่งมาใส่ตรงนี้นะ ตรงนี้เดี๋ยวเอาหอมแบ่งมาใส่อีก 2 เดือนข้างหน้าพี่น้อง น้ำแห้งพอดี เก็บหน้าหนาว เดือนนี้เดือนหยัง เดือนตุลา พฤศจิกา ธันวา 3-4 เดือนก็ได้เก็บแล้วพี่น้อง อันน่ะ ขายหน้าหนาวพอดี ขายหน้าหนาวพอดีพี่น้อง หอมแบ่งน่ะ หอมแบ่งมันปลูกได้ทุกหน้าแหละ ว่าแต่มีน้ำให้มันนะพี่น้องเนาะ ขอให้มีน้ำให้เขา ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น ถ้ามีน้ำพี่น้อง มันปลูกได้หมด ปลูกได้หมด ว่าแต่มีน้ำให้เขา ว่าอีหยังทั้งนั้นแหละพี่น้อง แต่เฮาบ่ขี้คร้าน ถ้าเราไม่ขี้เกียจ อะไรก็ได้กิน เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ แต่งใบให้เขาพี่น้อง แต่งใบเขาจักหน่อย นี่ เขาออกยอดแล้ว เฮาดินใส่ เห็นบ่นี่ ออกยอดแล้ว เอาดินใส่ ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น เป็นเงินหมดเด้อพี่น้อง เนี่ย เป็นเงินหมดเลย เฮาก็อันนี้แล้ว อันนี้เวียงออก เดี๋ยวจะโดนรถไถ เดี๋ยวจะไถมาลงแล้วพี่น้อง น้ำแห้งก่อน ดอกมันออก เฮาก็เอาดอกมันออกเฮ ไม่ต้องการดอก ไม่ต้องการดอกนะคะ ต้องการแต่ยอด ก็เอาดอกมันออก นี่ เห็นบ่นี่ ทับเข้าไป เอาดินใส่เข้าไป จะได้ออกยอดใหม่ พี่น้องเนาะ แต่งยอดให้เขา อันนี้เด็ดไปขายเด้อพี่น้อง ที่แตกใหม่นี่ ที่แตกใหม่นี่ อันนี้เอาไปขายแล้ว อันนี้กำลังออก อันใดนี่ จังซี่ นี่ยอดออกจังซี่พี่น้อง เด็ดไปขายแล้วมันแตกใหม่ แตกใหม่เฮาก็เฮ็ดให้มัน พี่น้อง บำรุงเขา บำรุงเขา เฮาก็ได้ขายแล้ว บำรุง บำรุง เอาเงินอย่างเดียวบ่ได้ดอกพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เฮ็ด บ่เก็บ บ่ใส่ปุ๋ย บ่ถอนหญ้า เอาเงินอย่างเดียวบ่ได้ดอก เขาก็ให้ประโยชน์เฮาบ่ได้ ถ้าเฮาต้องบ่บำรุงเขา เฮาต้องบำรุงเขา จะได้มีประโยชน์กับเฮาอีกไปเยอะๆ นานๆ พี่น้อง เห็นไหม ว่าสิเอารถมาไถ น้ำมาท่วมก่อนพี่น้อง นี่ บ่ได้ไถสักคำเลย บ่ได้ไถเลย พี่น้อง เห็นไหม นี่ บ่ได้ไถเลย รถ น้ำมาท่วมก่อน น้ำมาท่วมก่อนนะคะ พี่น้องเอ้ย น้ำลดนี่ก็เก็บขายพอดีพี่น้อง ว่าแล้วก็ไป ไป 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 พี่น้อง ไป ไป ไปพี่น้อง ไป